สวัสดีครับทุกๆท่าน ขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับผม และแล้วสุภโชคสารชาติของเราก็สามารถทำแอสซิสต์ที่สองได้ ต้องบอกว่าลงแค่ แปด นาทีนะครับ แต่สามารถทำแอสซิสต์และช่วยให้สโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโรชนะสโมสรทีมเยือนเซเรโซโอซาก้าไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งเซเรโซโอซาก้านำไปก่อนนะครับผมในนาทีที่ เจ็ดสิบแปด หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และหลังจากนั้นมิชาก็ต้องตัดสินใจที่จะส่งไพ่ใบเด็ดตัวแทนจากประเทศไทย สุภโชคสารชาติลงแทนไดกิสึงะครับ และเจ้าเช็คของเราเองลงมาก็โชว์ผลงานยอดเยี่ยมครับ ต้องเรียกว่ามีส่วนร่วมทั้งสองประตูครับ เรียกว่าแฟนๆชาวไทยที่ติดตามเจ้าเช็คอยู่ตะโกนกันดังลั่นอย่างแน่นอนลูกนั้นแอซิดแอดเองก็ลั่นเหมือนกันครับ แต่หลายคนก็มีคำถามครับ รวมทั้งแฟนบอลญี่ปุ่นที่ถามว่าเมื่อไหร่เจ้าเช็คของเราสุภโชคเนี่ยจะได้ลงยาวๆสักที บางคนแฟนบอลญี่ปุ่นก็บอกว่าสุภโชคซังหรือเจ้าเช็คเนี่ยไม่ต่างอะไรกับชนาธิปเขาสามารถดึงดูดคนไทยมาดูการแข่งขันของซัปโปโรได้มาก อย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์กันแบบเต็มๆจากแฟนฟุตบอลญี่ปุ่นครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับผม เมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลญี่ปุ่นครับ ภายหลังจากที่เจ้าเช็คของเราสุภโชคสารชาติทำแอสซิสต์ที่สองของตัวเองในเจลีกช่วยให้สโมสรต้นสังกัดคอนซาโดเล่ซัปโปโรพลิกนรกชนะเซเรโซโอซาก้าไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับผม มาเริ่มต้นกับคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นคอมเมนต์แรกกันเลยครับ คอมเมนต์แรกบอกว่าสุภโชคของเราเนี่ยสามารถดึงดูดตัวผู้เล่นอื่นได้ ถูกต้องที่สุดเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉากที่ยิงเข้าประตูไปแล้ว สุภโชคค่อยๆดันมือขวาขึ้นมา มันสุดเจ๋งเลย เขาเหมือนเทพมากๆ ชมอย่างนี้แอดรู้สึกลอยแทนสุภโชคเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันเนี่ยต้องการซื้อสุภโชคแล้ว จะรออะไรครับ บอกสโมสรบอกว่าซื้อได้แล้วครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันเป็นแอสซิสต์ที่สมเหตุสมผลของสุภโชค และประตูที่น่าทึ่งของอาโอกิ ฉันอยากจะร้องไห้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันเฝ้าดูฉันจับตาดูสุภโชคมาเป็นเวลานานแล้ว ดังนั้นฉันคิดว่าเขาเนี่ยควรเพิ่มอีกแค่เพียงเรื่องของความแข็งแกร่งเจ้าเช็คสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันคิดว่าเป็นทีมที่สามารถโต้กลับได้อย่างสวยงาม สุภโชคเขาเป็นผู้เล่นที่มีบุคลิกเป็นแบบ counter attack แตกต่างกับผู้เล่นก่อนหน้านี้ อย่าว่าอย่างนั้นสิครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าซัปโปโร สามารถชนะ สองหนึ่ง เซเรโซโอซาก้า เราเสียประตูกันในครึ่งหลัง แต่ก็สามารถฟื้นตัวและก็พลิกกลับได้ด้วยคิมโกจิและอาโอกิ และก็สุภโชค ผมคิดว่ามันสามารถทำได้แบบนี้ตั้งแต่ครึ่งแรกถ้ามีพวกเขาแหมสุดยอดจริงครับ นัดหน้าขอลงเต็มเวลาเลยนะครับสุภโชค คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันคิดว่ามันคงจะดีถ้าเปลี่ยนสุภโชคลงตั้งแต่แรกแล้ว มิชาครับได้โปรดส่งลงเร็วๆนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันตั้งตารอสุภโชคสั่งเหมือนคนไทยทั้งประเทศเลยครับผม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันจะรู้สึกพอใจมากถ้าให้สุภโชคและมิยาสวะทำงาน ผมก็คิดแบบนั้นครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอันที่จริงฉันใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าจะจำ เอส พี ก็คือเท่ากับสุภโชค ทำไมนานขนาดนั้นล่ะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากดูสุภโชคยาวๆ ใช่ที่สุดครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าความเร็วของสุภโชคนั้นรวดเร็วกว่าทั่วไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสุภโชคทำไมถึงให้เขาเล่นในระยะเวลาสั้นๆ มันหมายความว่าอย่างไร อันนี้ดูมีโมโหเหมือนกันนะครับท่านนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่รู้ว่าครึ่งแรกมีอะไร สุภโชคเป็นช่วงสั้นๆ แต่มันดีมากๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า สุภโชคมาช่วยซัปโปโร ความสามารถของเขานี่นะ ไม่แตกต่างกับชนาธิป ถ้าไม่อยากไปเล่น เจ สอง นะ ก็ทิ้งอีโก้ไว้ก่อน แหมกำลังจะบอกให้สุภโชคลงยาวๆใช่ไหมครับ ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เมื่อดูปฏิกิริยาคนไทยแล้ว ความนิยมของสุภโชคนี่นะ น่าทึ่งมาก มันขึ้นอยู่กับผลงานของเขา เขาอาจจะแซงหน้าชนาธิปก็ได้ ผมรู้สึกว่าสุภโชคมีความกระตือรือร้นมากในทีมชาติไทยมากขึ้น และผมคิดว่าเขาจะนำอะไรมากมายมาสู่คอนซาโดเล่ซัปโปโร ขอได้ไหมครับ ขอให้ลงเยอะๆอย่างเดียวครับ เดี๋ยวจะรู้ว่าเขานำอะไรมาให้นะครับ เจ้าเช็คของเรา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สโมสรที่ชอบก็คือคอนซาโดเล่ซัปโปโร ผู้เล่นที่น่าจับตามองในฤดูกาลนี้นะ และเป็นความคาดหวังนะ ก็คือเจ้าเช็คของเราสุภโชคนี่เอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สุภโชคเป็นสิ่งที่ตามหา ถ้าเจอแล้วก็ให้ลงบ่อยๆนะครับ ไหนๆก็เจอแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สุภโชคเขาไม่ธรรมดาและไม่ธรรมดามาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รูปแบบการเล่นของเขาเนี่ยแตกต่างกันเล็กน้อย แต่บางทีสุภโชคสามารถเหมือนกับโคกาชิวะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อืม บางทีเนี่ยเจ้าสุภโชคเนี่ยอาจจะดี อย่างนี้ยังไม่เรียกว่าดีอีกครับ และคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่า สุภโชค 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 เขาคือผู้ช่วยที่ดี เรียบร้อยแล้วครับผมคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลญี่ปุ่นที่พูดสุภโชคของเราภายหลังที่ทำแอสซิสต์ช่วยให้ต้นสังกัดทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรเอาชนะต้องเรียกว่าพลิกนรกดีกว่าครับพลิกนรกเอาชนะเซโซโอซาก้าไปสองประตูต่อหนึ่งภายในบ้านของตัวเองครับผมทุกท่านครับนักเตะไทยของเรายังต้องการกำลังใจเสมอครับขอแรงเชียร์แรงใจให้กับนักเตะไทยที่ไปค้าแข่งในต่างประเทศกันทุกๆคนกันด้วยนะครับผมนักเตะไทยสู้ๆวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม